สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะทำโดยช่องอาร์นิเคอิครับคลิปนี้เป็นแนวทาง จีนเมื่อเช้า จีนเมื่อเช้ามาตัวที่หนึ่งครับ ที่ผมคิดว่าอาจจะมาหนึ่งบนล่างท้ายหนึ่งบนล่าง ยอมรับครับ แต่ <laughs> มีคนบ่น ใครบ่นไม่รู้แล้วไปหาดูเองครับขี้เกียจพูดแล้ว <laughs> จีนบ่ายผมดูมาแล้วนะครับ แต่อ่าที่เราดูมาเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนว่า การดูอ่ะส่วนมากคนวางหุ้นจะรู้นะครับ ไม่คนหุ่นนะไม่ไม่ไม่คนมางไม่ไม่คนขอประทานโทษครับ จะมีผมกับพี่แทนเนี่ยจะรู้เพราะวันที่สี่โอกาสเปลี่ยนแปลงของสูตรมี <laughs> ที่ผมจับมามันจับวันที่สี่พอดีไง ปกติห่างไอ้ปกติจีนเช้าอ่ะตัวเปิดเช้าจะมาปิดบ่าย มีตัวนึงที่มาเปิดมีที่มาปิดบ่ายทุกวันมีตัวนึงเลยแต่วันนี้เป็นวันที่สี่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไม่ปิดอีกหรือเปล่านะแต่ผมขอจับก่อนครับเพราะว่าถ้ามันมามันก็จะมาบนล่างโอเคครับจีนบ่าย เด่นสุดครับถ้าคงจะเป็นท้ายหกนะครับถ้าน่าจะเป็นท้ายหกนะแต่ผม กันหนึ่งไว้ตัวนึงกลัวมันปิดตามตัวเมื่อเช้าชอบหกครับ ใจเย็นนะไม่ต้องกลัวไม่ไม่ งดไม่ดราม่าแล้วไม่วนแล้วจะขายของแล้วจะขายน้ำพริกแล้ว ศูนย์หกครับ สองหกครับ สี่หกครับ ห้าหกครับ เก้าหกครับ หลักร้อยใส่หนึ่งนะครับผม แปดหกก็ชอบนะพูดถึงแปดหกแปดหกผมก็ชอบ แต่ก็ให้มันน้อยเอาลองพิจารณาดูเรื่องกันนะเดี๋ยววัน วันนี้พูดไปพูดมาเดี๋ยวจะค่อยเขวเพราะว่าบอกตามตรงเลยวันนี้ลมขึ้นมาก <laughs> อารมณ์ขึ้นมากเลย บางคำคำบางคำมันสะกิดใจครับแต่ไม่เป็นไรก็พยายามหายใจเข้าออกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม <laughs> พุทโธพุทถังกระมังหม้ออยู่นี่ <laughs> โอเคครับจีนบ่ายจะประมาณนี้นะครับจีนบ่ายประมาณนี้ก็ถ้ามัน ถ้ามันยังคงปิดลบเหมือนเมื่อเช้านี้โอกาสท้ายหกก็จะมีอ่าผมกลัวผมกลัวไหมกลัวเป็นย้อนเก้าสามเราเหมือนกันก็เบาๆไปเนาะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ ผมดู เห็นคนกรีดการ์ดห่างเสียงเด้งบนล่าง มาทุกตรงมาทุกตัวผมก็ดีใจแล้วอย่างน้อยเช้าถ้าคุณรูดอ่ะนะนี่เช้า เอาไล่ตั้งแต่ดาวมาเลยดาวขาวิ่งก็มาอยู่แล้ววิ่งบนสองตัวก็เด้ง จีนไอ้หังไอ้ไม่ขอโทษครับนี่แค่อีเช้าก็เด้งบนล่าง จีนสลบ <coughs> ขอโทษครับ หังเสงเด้งบนล่าง กำไรนะใช่ไหมเรากำไรมาหาเอากำไรมา จิ้มจีนบ่ายต่อได้เก็บกำเอาหักส่วนไว้หักหักกำไรไว้เลย ได้ร้อยเอามาได้ยี่สิบบาทพอ นะโอเคครับขอให้รวยจีนบ่ายครับจากช่องอาร์นี่แค่อีกครับ รวยๆครับ